มีมือเนี่ยถือดอกไม้ถือของหอมมามากมาย เพื่อมาฟังเทศน์จากพระพุทธเจ้า ในกลุ่มนั้นก็มีชายหนุ่มชื่อว่าลกุณฏกะนะ ลกุณฏกะภัททิยะ มาฟังธรรมด้วย ฟังเทศน์พุทธเจ้าจบเกิดศรัทธาอย่างแรงกล้า ปรารถนาที่จะบวช กลับไปลาญาติพี่น้องแล้วก็พระพุทธองค์ก็ได้ทรงประทานการบวชให้ เมื่ออุปสมบทแล้วท่านก็ได้เรียนกรรมฐานในสำนักของพระพุทธเจ้า ไม่นานก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน แต่ว่าด้วยความที่ตัวท่านเล็กๆเนี่ย คนก็เลยคิดว่าท่านเป็นสามเณร เห็นท่านเป็นสามเณร แล้วก็ในครั้งหนึ่งท่านเดินผ่านหมู่บ้านไป มีผู้หญิงนั่งรถมากับพราหมณ์หนุ่มเนี่ย เพื่อที่จะไปเที่ยวงานมหรสพ นางผ่านพระเถระมาแล้ว คงจะเห็นท่านตัวเล็กๆเนี่ย มีลักษณะเหมือนกับเด็กเนี่ย นางก็เลยหัวเราะลั่นเนี่ย จนเห็นฟันในปาก พระเถระเนี่ยมองเห็นฟันของหญิงคนนั้น เอานิมิตนั้นเนี่ยเป็นอารมณ์ พิจารณาฟันนั้นเนี่ยว่าเป็นของไม่สวยไม่งามสกปรกน่าเกลียด จนได้สำเร็จเป็นพระอนาคามี ต่อมาได้ฟังโอวาทจากพระสารีบุตร ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ด้วยความที่พระลกุณฏกะภัททิยะเป็นผู้ที่มีรูปร่างเล็กและก็เตี้ยเหมือนสามเณร จึงทำให้พระหนุ่มเณรน้อยชอบล้อเลียนท่าน จับหูบ้าง ลูบหัวบ้าง ตบหัวบ้าง ดึงจมูกบ้างเนี่ย พูดหยอกล้อว่า สามเณรไม่อยากสึกบ้างเหรอเนี่ย ยังยินดีในการบวชอยู่ไหม